สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม คลิปนี้เราจะไปรับชมมุมมองเด็กออยเลอร์นะฮะ นั่งตรงถังน้ำมันเจ้า CAT320 D2 นะครับ ขออนุญาตด้วยนะฮะ แปลงนี้สุดท้ายก็ เขาไม่ได้ยกล่องนะครับ จะปลูกแบบเรียบๆนะฮะปลูกแบบโบราณนะครับ ปลูกแบบโบราณก็ไม่ได้ยกล่องคือปลูกแบบเสมอๆแบบนี้นะเพราะว่า ก็ได้นะครับแล้วแต่เจ้าของนะฮะนี่ แล้วแต่เจ้าของนะครับ จะปลูกแบบไหนยังไงก็แล้วแต่เจ้าของเลยนะเพราะงานเรา เรียกว่า งานรับจ้างเนาะคือเราต้องตามใจเจ้าของนะครับ เพราะว่ามันก็สูงอยู่แล้วนะฮะ สูงอยู่แล้วนะครับ ก็ตรงนี้ก็เกาพื้นให้มันเสมอเสมอเฉยๆครับ เกาพื้นให้มันเรียบๆหน่อยเวลาหลุมที่เราถอนต่อยางไปเนี่ย มันเป็นหลุมนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีอีกครั้งนะฮะสวัสดี FC ในช่อง YouTube ทุกท่านเลยนะครับ คลิปนี้เราก็มานั่งจุด เขาเรียกว่าจุดที่หลายๆคนชอบนะครับ อยู่กับ CAT320 D2 นะครับ น้ำหนัก 21 ตันกับอีก700 กิโลนะครับขนาดบุกี้1 คิวนะครับผม หรือว่า 1.0 นั่นเองนะฮะ D2 กับ Next Gen นะครับ D2 จะช้ากว่า Next Gen นะฮะ เสาข้างนี่เป็นเลสนะครับชุบเลสมาชุบโครเมียม boom arm เป๊ะหมดนะฮะไม่มีรอยร้าวรอยแตก รถใช้มา6 ปี ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ 14,000 ชั่วโมง สียังไม่ซีดนะสียังแบบ เงางามอยู่ ดูชุดแพรนะครับแห้งดีมาก รถ6 ปีอ่ะไม่มีรอยซึมอ่ะ มีอยู่นิดๆหน่อยๆนะครับ แต่สายก็สายแตก สายเปลี่ยนไปหมดแล้วนะ สายแตกหมดแล้วนะครับเป็นสายใหม่ ร่อนแล้วนะ D2 เป็นรถที่ไม่เร็วนะครับพี่น้อง เป็นรถที่ ไปเรื่อยๆนะครับ จะไม่ค่อยเร็วนะครับ D2 นี่เป็นรถที่ถ้าเกิดว่าเราเน้นงานฝีมือนะงานละเอียดอะ D2 ค่อนข้างที่จะทำได้ดีนะครับ เพราะว่า เป็นรถที่ไม่เร็วมากไม่ช้ามากนะฮะ แล้วก็การบังคับควบคุมค่อนข้างที่จะ smooth นะฮะ ค่อนข้างที่จะทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ส่วน เหล็กคอตอต่างๆนะฮะ พวกสลักคอตอต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งนะครับ เป็นเหล็กที่ถือว่าเป็นเหล็กที่สอบผ่านเลยนะสำหรับรุ่น D2 นะครับ พวกสลักพวกอะไรค่อนข้างที่จะเป็นเหล็กที่แข็งมากนะฮะ แต่เป็นรถที่ไม่เร็วนะฮะไม่เร็วนะครับเป็นรถที่ไปเรื่อยๆนะกำลังก็ ถือว่ากำลังของ D2 ถือว่ามีกำลังที่ การขุดนะครับผมถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวนะฮะ อันนี้เร่งเครื่องน้อยนะครับ เร่งเครื่องประมาณ8ขีดนะฮะไม่8ก็7นะครับ โหมด power นะฮะ ถ้าเร่งสุดก็ต้องตักดินนะครับตักดินใส่น้ำถ่ายดินอะไรเงี้ย ค่อนข้างที่จะทำเที่ยวนะฮะ ก็ต้องเร่งเยอะหน่อยนะครับ แต่น้ำมันก็จะกินมาก หน่อยนะฮะ เอวแน่นมากนะฮะเอวดีมากเลยนะครับ ไม่มีร้อยเขาเรียกว่า เยิ้มของจาระบีนะครับไม่มีเลยนะฮะแห้งสนิท แล้วก็แน่นนะครับ เอวตัวนี้ผมในความรู้สึกของผมนะคือความรู้สึกของผมที่ เราอาจจะไม่รู้ว่าเอวเขาใช้เอวอะไรนะฮะแต่คือความรู้สึกของคนขับนะฮะ เอว มองด้วยตาเผินๆนะครับเอว Next Gen เนี่ยจะสู้เอว D2 ไม่ได้นะเอว D2 จะแน่นกว่านะ เพราะว่าเอว Next Gen เนี่ย จระบีซึมออกแล้วอะนะฮะ แต่ว่า D2 นี่ไม่มีซึมนะครับ หรือว่าเราอัดจระบีเยอะหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ ไม่มีช็อตเด็ดเลยนะฮะ ก็รับชมนะครับผม การทำงานของเจ้า Caterpillar นะฮะ 320 D2 นะครับ เป็นรถที่ใช้ดีนะฮะอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่ สมัยเปิดตัวใหม่ๆนี่โอ้ถือว่าคนใช้กันเยอะนะรุ่นนี้ ธรรมดาเนาะกาลเวลาเปลี่ยนนะครับผม หลายปีเข้ามันก็ต้องเก่าแล้วก็สิ่งใหม่ๆก็ต้องเข้ามานะฮะ เป็นวัฏจักรของวัฏจักรนะครับ <laughs> พูดไม่ถูก วัฏจักรของโลกใบนี้นะครับ สิ่งที่เก่าก็ต้องทดแทน กับสิ่งที่ใหม่กว่านะฮะ แต่สำหรับ ความทรงจำนะครับผมความทรงจำดีๆความทรงจำที่มีคุณค่านะฮะ ไม่มีวันที่จะเลือนหาย จาก จิตใจคนได้จากหัวสมองคนได้นะฮะ เป็นสิ่งที่มีค่าทางจิตใจนะฮะไปเรื่อยเลยผม ก็คลิปนี้อาจจะบรรยายแบบเสียงหล่อๆเลยนะฮะ ไหนลองสวัสดีแบบเสียงพระเอกหน่อยดิ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะฮะเป็นไงครับใช้ได้บ่ <laughs> เสียงพระเอก สวัสดีแบบเสียงตัวราย สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะฮะ เอาได้อยู่นะ แหม ขับรถได้นิ่มนวล โดนใจวัยรุ่นเอ้ยไม่โดนใจวัยรุ่นโดนใจคนแก่ วัยรุ่นมันต้องฟืดฟาดนะฮะ เอาสำหรับคลิปนี้ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมหมอพามารับชมเจ้า D2 นะฮะการทำงานนะครับผม เคลียร์หน้าดินนะฮะปรับหน้าดินให้เรียบ จะปลูกทุเรียนแบบโบราณนะครับปลูกแบบไม่ยกร่องไม่ยกโคกนะฮะปลูกแบบเรียบๆสิ่งที่เจ้าของต้องการถามว่าดีไหมนะครับผมปลูกแบบเรียบๆอันนี้คือ ผมก็ไม่อยากจะนั่นอะไรเท่าไหร่เพราะว่ามันคือดีไม่ดีมันก็อยู่ที่ การบำรุงดูแลรักษานะฮะ อันนี้คือเรามีหน้าที่ที่จะ ทำตามคำสั่งนะฮะ ของผู้ที่จ้างเรามานะฮะ เพราะว่าคนที่จ้างเรามาคือพระเจ้านะฮะ เปรียบเทียบได้กับ ผู้ให้ชีวิตนะฮะ ถ้าไม่มีคนจ้างเราก็จะไม่มีงานทำนะครับถ้าไม่มีงานทำเราก็จะไม่มีเงินนะฮะ ไม่มีเงินเราก็ไม่สามารถที่จะ ดำเนินการสิ่งที่เราต้องการสิ่งที่เราอยากทำนะครับ ต่อไปได้นะฮะ เพราะฉะนั้นลูกค้าคือพระเจ้านะฮะ จงจำไว้นะครับผม <laughs> เอาสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะฮะ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็ฝากพี่น้องกดติดตามเพจให้ด้วยนะครับเพจ6ล้อจันทบุรีนะฮะ ก็จะลงคลิป ด้วยนะครับผม คนติดตามอย่างน้อยอยู่นะฮะ ขอบพระคุณทุกท่านมากเลยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปแล้วก็กดติดตามและคอมเมนต์นะครับผมกดไลค์กดแชร์ให้ผมนะฮะ สิ่งที่เราทำนะครับผมก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราชื่นชอบนะฮะ สิ่งที่ผมชื่นชอบก็ผมก็จะเอามาแบ่งปันให้พี่น้อง ได้ชมกันนะครับโดยที่ในยุคสมัยนี้เราไม่ต้องออกไปข้างนอกหาดูรถนะครับ เราแค่ใช้ปลายนิ้วแล้วก็ใช้ตังค์นิดหน่อย ในการเติมอินเทอร์เน็ต <laughs> นะฮะ เพื่อเข้ามาดูคลิป จาก YouTube นะครับผม บนโลกใบนี้นะฮะ ขอบคุณไปยัง บริษัท YouTube นะครับผมที่สร้างสรรค์สิ่งที่ดีๆสร้างสรรค์สิ่งที่ สวยงามนะครับผมสิ่งที่ความรู้ อยู่ใกล้ๆแค่เอื้อมแค่อยู่ใกล้ๆแค่ปลายนิ้วสัมผัสนะฮะ ขอบคุณไปยังช่อง บริษัท YouTube ใหญ่ด้วยนะถ้าเห็นคลิปนี้ก็ ฝากดันๆหน่อยนะฮะ <laughs> ติงตองเอา <laughs> ครับผมก็พูดมากไปหน่อยนะฮะอาจจะ แหมคลิปนี้อาจจะพูดแบบหล่อๆอาจจะพูดแบบมีสาระนะฮะนี่ ก็ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ